ทำสมดุลร้อนเย็นนะจะได้มีโรคน้อยโรคเบาบางเพราะงั้นถ้าพี่น้องอยากรู้ก็มาเข้าค่ายนะเราสอนกันทุกวันยกเว้นวันที่ไปยื่นหนังสือตามหน่วยงานต่างๆนะ <laughs> เพราะว่ามีคนเฝ้าน้อยวันใดที่ไม่ได้ไปยื่นหนังสือตามหน่วยงานต่างๆเนี่ยเราสอนการทำสมดุลร้อนเย็นทุกวันพี่น้องมาเลยตั้งแต่ 7 นาฬิกาไปเลยนะ 7 นาฬิกาถึง 15 นาฬิกาของทุกวันท่านมาได้เลยไม่มีปัญหาฟรีฟรีสอนฟรีนี่แหละจะได้มีโรคน้อยมีโรคเบาบางอาจารย์ได้ใช้วิชานี้แหละเรียนรู้อาหารสมุนไพรวิธีการต่างๆที่จะมาใช้ให้เกิดสมดุลร้อนเย็นขึ้นแล้วก็พบว่าเนี่ยเราช่วยเหลือผู้ป่วยกว่า 300,000 ท่านให้มีสุขภาพที่ดีขึ้นนะ 90% มีสุขภาพที่ดีขึ้นเพราะงั้นมั่นใจได้ว่าความรู้ของพระพุทธเจ้านั้นถูกต้องอาจารย์จบปริญญาโทปริญญาเอกก็เชี่ยวชาญด้านการแพทย์วิถีพุทธนี่แหละการเอาพุทธศาสตร์มาแก้ปัญหาสุขภาพและปัญหาต่างๆของชีวิตก็ขอเชิญชวนมาเรียนรู้กันณเชิงสะพานชมัยมรุเชฐมาเรียนรู้กันได้เลยทีมงานเราจะถ่ายทอดองค์ความรู้ให้ทุกวัน